ข่าวนี้นะฮะไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆ
ครับผม
เพราะว่านอกจากพิธีกรจะหล่อมากแล้วเนี่ยนะฮะ
<chuckles>
ใครคะ
โอ้โฮ พูดอีกก็ถูกอีกนะครับอันนี้อะ
ทำไมทำไมจั่วอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ
เออ
ไม่ก็เลยพูดถึงงานเมื่อวาน
ค่ะ
ใช่ไหม
ที่โอ้โหถ้าได้ดูใน Twitter คือเทรนด์อันดับ
แตกเลย
แตกมากครับ
หนึ่งเลยแตกมากเลยนะฮะ กับงานที่ได้เจอกับแจ็คสันหวัง
อา
อืม
ที่ไปเป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วโอ้โหอยู่ดีเกิดฝนตกครับ
อา
อ๋อ
กลางงานเลยแล้วโอ้โหทำให้แบบว่าทุกคนก็ประทับใจมากเดี๋ยวอยากให้พาไปดูภาพเลยจริงๆแบมได้มีโอกาสไปเป็นพิธีกรงานนี้รู้สึก
ครับ
ดีใจมากดีใจมากแล้วก็โดนตกไปแล้วหนึ่ง
อืม
อา
พี่แจ็ค
ยังไงอะ
น่ารักมาก
เอาเอาออกอยากคุยแบบให้แบบเออ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเล่าหน่อยค่ะน้องแบมค่ะ
พี่แจ็คน่ารักมาก
อาพี่แบมเล่าครับ
ก็เนี่ยแหละฮะเขาเป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์หนึ่งนะฮะแล้วก็ได้มาเปิดตัวเปิดตัวก็ยิ่งใหญ่เดี๋ยวอุ๊ย
โอ้โฮ
หล่อจริง เอ็ม ซี คนนี้คือหล่อมาก นั่งคุยกันเป็นเพื่อนเลย
ใช่
เออ
นี่แหละ คือพี่แจ็คเขา ด้วยความที่ส่งให้ดู ที วี ซี
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เราไปนั่งเรานั่งด้านล่างดีกว่า เดี๋ยวแบบบางคนน่ะ พอพี่แจ็คลงเราก็ต้องลงกันหมดนึกออก
อ๋อ ใช
อาถูกต้อง
ไหม
่
ถูกต้อง
ก็คือมีความกันเองมากๆ
ครับ
ค่ะ
นี่นี่เป็นคือเป็นครั้งแรกที่แบบ Official ที่ได้เจอกัน
อืม
อืม
แล้วก็เนี่ยมีทำกิจกรรมกันบนเวทีครับ แต่ฝนก็เริ่มมาปล่อยๆ
อา
ไอเราก็ใจไม่ค่อยดีตอนนั้น เอ๊ยยังไงดีนะนู่นนี่นะจนกระทั่งฝนตกค่อนข้างหนักเลย
ครับ
ค่ะ
ทีมงานก็มา แต่พี่แจ็คก็สปิริตมากบอกไม่ไม่เอาร่ม
ถูกครับ อา
ไม่เอาร่มเลยเพราะว่าทุกคนก็คือนั่งอยู่
โอ้โห
outdoor เหมือนกันเขาก็ไม่เอาร่มคือภาพก็ไม่
ค่ะ
นี่
สวย
โอ้ย
จนกระทั่งตกหนักแบบเนี้ย
ช็อตนี้ ช็อตนี้ครับ
หนักมาก ๆ เลยจริง ๆ ครับ แล้วคือได้ใจอากาเซ่ไป
โอ้โฮ
อื้อหือทั่วทั้งประเทศเลยอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
สุดจริง
ทุกคนคือแบบซึ้งมาก
ๆ
คือถ้าเกิดแฟนคลับเขาเปียกอ่ะ เขาก็พร้อมที่จะเปียกไปด้วยกันนะ
เออ
เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนไปด้วยกันจริงๆ
คุณ ไม่รักได้ยังไงก่อนตรงนี้
แล้ว คือมีหลายช็อตมากที่จะได้เห็นว่าจะมีเอ่อพี่ทีมงาน Security จะเอาเอาร่มมาให้
ค่ะ
เอาร่มมาให้
แล้วเขาก็บอกไม่เอา ยังไงก็ไม่เอา
อา ถูกต้องครับ
และแม้กระทั่งถึงแม้ว่ามายังเอาร่มบังให้กับพี่กาดด้วยอ่ะ
ดูแลทุกคนดุจญาติมิตร
เออ
โอ๊ย
รัก
ใช่
คำนี้เลยนะแบมแอบสัมผัสได้จริง
อืม
ๆ เลยนะพี่
โอ้โฮ
มาวินว่าแบบคือเขา take care ทุกๆคน
ค่ะ
ใช่
รอบตัวเลย แล้วก็คือถึงแม้ว่าโอ้โหมีคนมาให้กำลังใจเยอะมาก ก็
อืม
พยายามจะ take care ทุกคน แล้วโอ้โหวันนั้นคือยิ่งใหญ่นะ นอกจากลานตรงนี้คือ ชั้น สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด
อา
คือมา
แน่นหมด
ดูบรรยากาศเลย
อีกอย่างที่อยากรู้มากๆเลยคือการทำงานกลางสายฝนโดยที่เปียกไปซะทุก
ครับ เป็นยังไง
หย่อมย่านเนี่ย มันยังไงบ้างคะคุณ
อาเป็นยังไงบ้างครับ?
เคยมีประสบการณ์นี้ไหมฮะ
อย่างอยู่ในรายการเราเนี่ยนะฮะก็จะมีไมค์ wireless อยู่มีไมค์ติดอยู่นี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าตรงนั้นก็คือจะเป็นไมค์ลอยแบบนี้
อ่า ค่ะ
อา
เสียวช็อตปากเหมือนกันฮะ
อา นึกออก นึกออกครับนึกออกนึกออก
นั่นน่ะสิโอ้
ยังไม่เคยเจอเลยในชีวิตนี้ไม่เคยจะทำงานกลางสายฝนขนาดนี้
ครับ
อืม
อ๋ออีกอย่างที่ไม่ได้พูดคือสุดท้ายทีมงานก็ตัดสินใจให้เอ้ยเราเราเบรกเวทีสักครู่หนึ่ง
อืมอืม
อา
แต่สุดท้ายแล้วพี่แจ็คบอกว่าเราเราเบรกไม่ได้ทุกคนคือนั่งรอตากฝนอยู่
ยังเปียกอยู่
ถูก
เขาอยากที่จะออกไปแล้วก็
อืม
ทำกิจกรรมบนเวทีให้จบดำเนินต่อดำเนินต่อแบบที่ไม่ต้องมีร่มเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็คือสปิริตคือสูงมาก
ค่ะ
แต่แน่นอนมันก็เนอะห่วงเรื่องของระบบไฟ
ความปลอดภัย
อาๆ
ใช่
ๆ
ใช่
แต่ก็ทุกอย่าง under control ได้ดีมาก ๆ
ใช่แต่
ค่ะ
เลยจริง
ถ้ามองมุมนี้ถือว่ามันเป็น moment นะ
ๆ ครับ
มันเป็น moment ที่แบบว่าถ้ามันเกิดขึ้นถือว่ามันเป็นมันดีอ่ะมันดี
อืม
ใช่
มันทำให้ได้ใจคนแล้วก็ได้เห็น feel ของพี่แจ็ค ได้เห็นเลยได้เห็นมาก
จริง เออ เนี่ยครับ คือความน่ารักของพี่แจ็คเลยจริง ๆแล้วเป็นต้องใช้คำว่าเป็นแบบ
ๆเฮ้ย
finest moment
อ
จริงๆครับ
ที่เราทุกคนได้มาเจอกับคนนี้ก็
ืม
finest man เลยจริง ๆ เนาะ
ใช
อืม่
พี่แจ็คสันหวัง
รักแล้วรักอีกอะค่ะคุณพูด
อืม
เออ
อย่างงี้
ครับ
รักรักจุ๊บจุ๊บเลยจริง ๆ
อื
ใช่ครับ
ม
เอาละครับ